เดี๋ยวมื้ออื่นยายสิไปหั่นน่ะ ได้เหยื่อมาก่อน
ไปหนองแค หนองแค
โอ้
เห็นบ่
เออ ไปเลาะๆ ผมยังบ่ได้ไปแต่หนองแค ปีนี้น่าจะไป
เห็นว่าเขาไปหนองแคกันเนาะก็
เออ เออ บ่ได้เว้าให้ลูกพี่ใหญ่ฟังจ้ะ เดี๋ยว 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 เอาลูกพี่ไปฟังก่อน เออ เป็นตาแบบ ปลาปืนบ่มีตาเลยพ่อเอ้ย เนี่ย
โอ้ คัน
เนี่ยนี่เบิด
บ่ติดค่ำนี่ไปนำก้อแล้วเนี่ย คนบ่ค่อยมีมัน
จังมาถามหาติดกระเซ้าโอ้ย
เฮ้ย
แค่อะไร
อย่า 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 อย่า
น้อยเดียว อย่า น้อยเดียวมันบ่ไหลเนี่ย
ว่ามันเป็น มันสิเน่ามันบอก
น้อยเดียวมันบ่ไหล
ต้นก็ได้
ให้ไหล
มันคือตัวน้อยอะ มันขี้กุญแจน่ะ
ตัวน้อยแค่นั้นเองนะ
มันท่อเข็มใหญ่แท้เหรอ
เสียบยากยาก
ครับ มันบ่ค่อยมี
มันยังบ่แม่นยามมัน
ยามไก่ยามแล้ว
ตอนนั้นขวดข่อยเดียวพอนะ ก็ได้ยะๆๆ ไปนอนนะ
วะ
พอเขาแก้บ่ทัน หัน
อ๋อ นี่ยังบ่ไหล นี่ยังบ่ลงมา ขาอย่างนี้ ขี้คอกเลย
เนี่ยแต่กัน
มันลงบ่ลงมาเกาะเขาเนี่ย
หนองแคนี่ไปติกบ่อนไหน
ไหนก็
หนองแคนี่
ติกได้เบิด ว่าแต่หม่องมันแปน
เด้อ
นั่งบ่อนไหนได้เบิด
มันมีทางเข้าไปบ่
นี่
บ่แม่นในสนามนะ
บ่
นอก
ในสนามเขาก็สิจับเอาอะ ติกในสนามเขาไปจับ เขาก็จับเนาะ
นึกว่าเข้าไปทางในพุ้น
อ๋อ ทางนอกเสีย ป่าเข้าเขาเสีย ป่าบักถั่ว ป่าของเขาเสีย ป่าแถวป่าบักตาลนะ มีหนทางแล่นลงไปนะ
เข้าไปฮอดฝายบ่
ได้ไปพุ้นละ เลย
ฝายบ่อนอันกก อันหยังก็บักตาลน่ะ
เออ แต่ทางในนี่ก็เป็นห้องไปนะ เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังอยู่โรงสีอยู่นะ
อันอยู่บ่อนหั้นมีสระอยู่ก่อ
เออ มีโรงสีน้อย
ฝาย
แล้วก็มีสระอยู่ทางขวาทางซ้ายนะ ทางขวามือน่ะสระน่ะ
อันนั้นไปลักปลาเขาเทื่อนึงนั่นน่ะ
เออ นั่นน่ะเขาจับเอา ไปเทื่อเขาก็จับเอา
หลายปีแล้ว โอ้ บ่ 10 กว่าปีแล้วติ
ปีนี้น้ำแห้งยายก็ไปอยู่พุ้นละกันนะ เลาะเล่
ไปติกเบ็ดไอ้ฝายหั่นนะ แล้วพอดีมือบอล เอาเหยื่อสดไปหย่อน เอาปลาค่อ
ได้บ่
ได้ปลาค่อสองตัวกลับมา
เขาก็บ่เห็นก่อนเนาะ
เอาเจ้าของก็บ่อยู่ได้ล่ะ
โอ้ คักหลาย
ลองเบิ่ง ลองหย่อนเบิ่ง
ได้อะติ
เอ้า ได้เหรอ
ลองเบิ่งได้เหรอ
กลับมาแล้ว <laughs> บ่อยู่แล้ว
บ้านเลยติ เอากันกลับมาพ่อเลยไหนนะ
เอา ถือว่าติกเอาสระทุ่งนาเนาะ
บอกว่าติ มันบ่ตอดหยัง มันเลี้ยงมันลงเนี่ย มันตกก็บ่ตก มันแดดก็บ่แดด
มันบ่แม่นลักดอก เป็นเรื่องของเรื่องมันลอง
เลยเบิ่งมาติ
ลองเบิ่ง
ว่าสิบ่เอาติ
ว่าสิบ่เอา เออ ลองเบิ่งสองเทื่อได้ก็เอาโลด
เอาสองเทื่อได้ก็เอาเลย
โอ้ ปลาค่อโตพอกินเนาะ บ่เอาได้จั่งใด โตน้อยก็ยังพอว่า
ทำทดลองเด้อ เพราะว่าก็ อันหลานนี่ เดี๋ยวนี้แม่มันบ่ให้มานำ
เออ
มันห่วงบอล
เนอะ
เตะบอลกัน มื้อนั้นแม่บ่ให้มาดอก มันห่วงไปบอล มื้อแลงก็ไปเล่นบอลกัน ถ้ามาก็มา ตอนนั้นว่ายามที่ว่าไปติดที่ไหน เอาเบ็ดฝรั่งไป
อ๋อ
ไปแล้วบ่ได้ติด
มัน
ยามันตายขโมะ
วัยมันกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลง
เออ
จักสิเฮ็ดหยังดีเท่านั้น
โอ้ย เนี่ยก็ตัวน้อยๆ เสียบก็ยาก ยากตัว เสียบบ่ได้ เดี๋ยวนี้เบ็ดอะ
ของนะ
ว่าเขาล็อกขละขละอยู่อะ ไปพุ้นก็อีก ไปหลังวัดทันก็อีก นั่นเขาก็ลอกไม้เบิด
ล็อกเบิดนะ เส้นนี้ก็ล็อกเนี่ย เส้นไปส้มเราไปหั่น
เออ อันนี้ล็อกขละขละนี่
บ่ สวนประธานน้อย
ก็ล็อกไปพุ้นนี่บ่ ก็ล็อกแฟนมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ มันหญ้าหลาย หญ้ายังเกิด ลามไปทั่วแห่งก็หดวะ มันก็ฉีดยาจังซี่นะ
<laughs>
พวกลายอะ
เต็มอะ หัวสวนก็เต็ม มันก็เสียออกเลย ตัดเลย เสียเลยอยู่หั่นน่ะนะ
เสียเลย ตัดเลย คือกันป้าค้าของยายก็
โอ้
มันเป็นหญ้า ไปบ้านเขาได้ก็ไปเล่า
หญ้าบ่พอ มดแดงไฟ
แน่นอน ก็มีบักกันเด้อพร้อมน่ะ มีใบกะเพราโหระพาเด้อ มักขนาด
โอ้ เออ
บักเขือขึ้นนึงเด้อ ได้แล้วน้ำมาหุงไปหดเอาก่อน
เออ ขึ้นเบิดอ่ะ
ขึ้นเบิด
กกบักกุ้ง กกบักพร้าว
เออ
ไอ้กกบักอะโวคาโด อันหยังมันขึ้นเบิดอ่ะ โอ้โห มดห่านี่มันเอาแท้ กล้วยยังขึ้นอ่ะ กกกล้วยอ่ะ มันขึ้นไปกินเพลี้ยดิ
เริ่มก่อให้คักหลายละ
โอ้ บักกอกกะคัก ต้นกล้วยกะคัก โอ้
ฉะนั้นคือตัวปลาที่แดงไม่ใช่เนาะ ได้ตามซ้อนเนาะ
ไปอย่างนี้
เนี่ย ก็ได้เวลาหน้ามากมันจะไม่ได้ติดหรอกว่า
<laughs>
ตามใจที่
นี่แหละ มื้อแลงนี่แหละสิมากะเนี่ย
นั่นน่ะ ว่าสนับสนุนก็ได้
ฝนสิมาแล้วเดี๋ยวพอ
มาเลยวันแม่เลยสิ
ช่วงนี้ก็เป็นน้ำกอเนาะ ปีนั้นน่ะ ช่วงวันแม่เนี่ย คนถล่มมา
บ้านเราก็มี เป็นว่าน้ำที่มาก วันที่ 12 13 นี่ละ ว่าพวกมาเลยว่า
พายุเข้าเมื่อวานนี่เด้
เพื่อนมาฮอดทางเฮาเลยน้อยเดียวนะ
มาฮอดเถอะ
80 90 อะไรยังไงก็ได้มาฮอดแต่เจ้า
โอ้ อย่าให้มันท่วมเด้อ ให้มากก็ให้มันมาก อยู่แต่ห้วยแต่คลองหั่น
โอ้ มากก็บ่เหลือแล้ว ท่วมพร้อมหมดแล้ว
อย่าให้มันท่วมบ้านท่วมเฮือนเถอะ ของมันเสียหาย
เดี๋ยวนี้ยายบ่อยู่ ห้างไรอ่ะ บ่มีหยังดอก
อีกอะ ห้างไร อีกก้อนนั้นอุปกรณ์หากิน <laughs> ลอยน้ำตามป่าจันนะ
เอาไปเมียนไว้ อัน
เอาน้ำมันขึ้นเมื่อคืนไหม
แม่น
บุ้งเมียนะ เอาตี 2 ลุกขึ้นมาเยี่ยว อ้าว บัดสีใด น้ำจะขึ้นฮอดบ้าน
<laughs>
โอ้
เบิ่งในโทรศัพท์เนี่ย อันนั้นน่ะ น้ำท่วมคอกหมูก่อนน่ะ ไปแต่ปากโลเล่น้ำหมู ตัดขึ้นมาดู โอ้ วะ เฮ็ดจั่งใดหมูฟาร์มก่อนนะวะ เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวขึ้นได้นะวะ
อยู่จังหวัดน่านนะ
น่ะ
อยู่น่านนะ ผมไปบ้านนะ ผมมาเนาะ
เขาเลี้ยงนะ
ถึงไก่ ไก่นี่ก็ตายเต็ม
หาแต่เขาอันหมูนี่แล้วมันหนีบ่เป็น
อันหมูหั่น เขาว่าฟาร์มหมูหั่นน้ำท่วม
เออ
เอาหมูบ่ทัน
เอาหมูบ่ทัน โอ้ แต่ตัวไหนไว้พอกัน
อันอำเภออันนั้นน่ะ อำเภอสาน่ะ
อันตาไปเบิ่งบ้านเพิ่น โอ้ น้ำท่วมหมูเขาบ่ก่อน
บ้านดอนแท่น
จังเขาก็เดียวก่อน
บ้านดอนแท่น ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เนี่ย เฮ็ดได้ก็ล่ะ
จำสิได้ว่าแต่ยากกว่า เราสิซื้อละ
เยี่ยงไร
เยี่ยงก็มีนะ เยี่ยงหลายหลาย
แห้งเบิดแล้วว่ะ ปลาเด้อ
ยายบอกน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งกระติกก็มีนะ ยายบอกใส่มันได้ที่มัน
ปูก็มีใช่
ปูก็มี
เนี่ย
ปูมันกำลังสินิ่ม ยายบอกใส่มันเลี้ยงแล้ว
เนอะ
เสียวชิ้นแล้ว ตัวน้อย
แห้งเบิดแล้วปลา
แห้งเบิด ไปเห็นเขาอยู่ในโทร ไปเห็นในคลิปเขาน่ะ โทรศัพท์น่ะ ปลารถเขาน่ะ เขาใส่กระจับเลยน่ะ ตัวละบักแท้บักว่า อยากมีบ้านกูที่นั่นเนาะ
เขานี่เด้ สระโอเด้ ไปขูดเอาอะ
เออ เป็นแป้วก็มี เป็นตัวอีหลีบ่มีแป้วมีแมงก็มี
สระโอไปขูด โอ้ ไทยอะหยัง ไทยพอ ทางหนองควายพอ หนองขวางพอ
นะ มาขึ้นมากัน
เขาว่ามื้อละ 11 โลก็ได้ เขาก็
อันนี้สาขาเปเด้ เขามีมาให้เขาเอามาขายนะ ซื้อเขามา เขาซื้อกัน ขายที่ละ 20 บาท
เขาสิรับออเดอร์มาเลย
อยู่
รับออเดอร์มา เขาสั่งมา ต้องหาเท่านั้นเท่านี้
เราอยากเอาสระโอไปขูดดีละ เฮ็ดมาพอดีจังเลยว่ะ มีจางบ่มีเค็มละ พอดีมับเลยละทอดอ่ะ แดดเดียวจังฮะ กะละกะละอยู่ว่ามันโค โอ้ย เดี๋ยวนี้น้อยไปเลย
มีแต่ก็ลอกไอ้เด้ บัดละพยัด
นี่บ่ น้อยหน่อยวะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวนึง เบ็ดเลี้ยงดอกไง ยายตองยายบ่มา อันมื้อนั้นมานอนร่องๆ มันนี่ด้วยกันหัวใจ
เป็นหยัง
ยายนั่งนั่งนั่ง ยายนั่งนั่งพุ้น ยายนั่งนั่งนี่ เฮ้ย มานอนร่องๆ มันนี่ได้ยายเหยียบ
อ๋อ เกี่ยวกัน
อ้าว มันบ่อยู่หยัง
เกี่ยว
ว่าแล้ว มันคิดว่ามันน้อยแล้วมันอะไร บ่ลง มันบ่ได้ห้องบ่ลง
อื่นก็สิไปพุ้นแน่ ไปน้ำค้อพุ้น
สิได้พุ้นไป บ่ได้ดอก
คันฝนบ่ตกก็คือสิเข้าท่าอยู่มื้ออื่นนะน้ำค้อ ย้านแต่ฝนตกเนี่ย
สิมาอยู่ ก็สิไปหาอยู่ติ เขาว่าเขียนจะแห้งซั่นอีหล่าว่ามันที่เสาที่ไปนะ
ไม่ขอนแก่นนะ
นี่นะ สองที่ไปนะ ลงไปท่าเรือนี่แห้งกระตื้อตึกก่อน เขาเปิดน้ำประปาหลาย
น้ำส่งไปหลายทาง ไปทางบ้านกลางเด้
แห้งที่
หล่มเก่าเด้
ไม้ก็บ่เห็นมันเปิดไม้ตะเกีย เออ ตีปูแล้วว่า โอ้ ใส่สายอยู่ตรงนั้นว่าปูล่ำไปแล้วก็ ดีบ่ดีได้เขาบอกหอยผมก็ต้นขึ้นมานะ
เป็นจักซั่นเด้
หอยก็กินก็ ว่าเป็นหอยก็กินมาเนี่ย แต่ว่าหัวปีนั้นเนี่ยนะ โอ้ บักแง่บักแง่หลายวะ ล่ามาฮอดน้อยๆ เบิดรอดเบิด น้ำก็แห้งเบิด น้ำมาจะกินเนี่ยไม่แง่ติ ปลาก็หลาย เนี่ยก็หลายปี บ่มากให้กิน พ่อก็เลย ว่า เดี๋ยวจะมาเบิด
น้ำมันยังใสอยู่ โอ้ ปีกายนี่ก็ช่วงนี้อะเนาะ มา ผมมาถ่ายอะเนาะ
ช่วงนั้นนะ นี่ก็ มันก็ประดับดินใช่ไหม เขาสร้างใช่ไหม
ก็ประดับดินเขาก็เฮ็ดกันแล้วดิ
ยังบ่ฮอดแต่ว่าอีกนึงบ่
อันขวัญยนต์เขาเฮ็ดแล้วก็
นั่นก็คนละประเพณี
เหรอ
อันนั้นบ้านนั่นก็
ข้าวสากบ้านเฮานี่ ข้าวสากนี่วันที่ 6 เดือนหน้า
เขาประดับดินอีกวัน ประดับดินนึงอีกพระหนึ่งว่า
เหรอ
พระใหญ่ผ่านไปอีก พระใหญ่อีกรอบ
เหรอ
อันเดือนหนึ่งมันมีสี่วันพระ วะ วันห้าแม่ไปแล้ว
อ๋อ เฮ็ดข้าวประดับดินทุกวันพระใหญ่เขาที่
เออ ข้าวประดับดิน แล้วก็ข้าวสาก วันพระหนึ่งนะ
บ่เคยเห็นพระ
8 ค่ำมันเว้นเวทเข้า 8 ค่ำมันเว้นเวทเข้าประดับดิน เมื่อวันพระใหญ่เว้นเวทข้าวสากใหญ่ใส่ข้างไฮ่ข้างนา เขากำลังสิทอดแล้วนะตอนนั้น ข้าวสากเขากำลังสิทอดแล้ว
สิเข้าหนาวแล้วช่วงนั้นน่ะ
เออ ค่ะ ดีแล้วเนี่ย
ช่วงเดือนตุลานี่ ปลายเดือนตุลานี่ เออ กลางๆ เดือนตุลานี่
นี่มันกินมาอยู่ ยังบ่ทันฮอดเที่ย เพราะว่าเว้ากัน ถ้าน้ำบ่มาก อยู่ที่เรา จะปลาที่ได้กินกันยายเอ้ย กันนะ ตุลาได้มา ต้องมีมานะเขาก็
อย่าไปว่ามันบ่มัก ปีนั้นว่ามันบ่มัก โอ้ บัดมันสิมา
บัดมันสิมา บ่ใช่ว่าผู้ใดก็รอ
โอ้โห เอาของบ่ทันนะ มื้อปีอันที่ผมว่าของลอยน้ำนี่นะ
อีกอย่างหนึ่งบ่มามื้อเย็นแน่ เห็นเด้อบัดนี้เด้อ
เออ มันร้อนขึ้นยามมื้อคืนนะ
อันปีนั้นยาย อันบ่เคยเห็นเทื่อ ยังลุกก็บ่ทันผู้ใหญ่ปานใดที่เราบางอย่าง
เออ
กำลัง 8 ปี 9 ปีนี่ล่ะ แม่เกียลงล่องขึ้นเทิง ลงล่างลงบ่ได้ล่ะ ลงขึ้นมาได้ล่ะ เกียนำก้นก็ไปเบิ่งน้ำมาก
ครับ
โอ้
อ๋อ ใบไม้
เป็นลำโพเดียวเลย น้ำพริกอะ
โอ้ ผมพันแล้ว หาขี้นายเนาะผมอะ
ดีเนาะ
<laughs>
งูเนาะเนี่ย
งูย่าน ผมย่านขี้เข็บ
เออ บ้านตั้มบุญบาปบ้านยายนะบ่มีหรอก ก็บ่มาใกล้มาง้ออีก
ย่านแต่ขี้เข็บนั่นแหละ งูบ่เท่าใด
โอ้ย เห็นงูจริง เห็นงูกันนี่ เออ งูตกนี่เลย
อยู่ไหน ฮะ อีกครึ่งชั่วโมง
บ้านของมาไปทำ
ฮะ
จะออกตลาดครับผม
ไปตลาดแล้วติ
ได้มาสวยพอดี
เอาก็พอดีแล้วเนี่ย ก็ได้คลิปนึงแล้วล่ะ
อันปกติที่มาตั้งแต่ 2 โมงเขาก็เอาเหลียวเบิ่งบ่เห็นมีใครมากันก็เลย อ้าว บ่มีใครมากันเลย เดี๋ยวหาไปก็บ่เห็นใครก็เลย
มาไหม มาอีก
มื้ออื่นสิมีคนมาบ่
เขามาคือกัน กันมา กันมา กันก็มา มื้อวานเขาก็มาเนี่ย เขาก็มานั่งกันจุ้มจุ้มกัน
เนอะ
เงินมาอีกแหม ปกติมันนั่งติดกันอยู่นี่นะ
เหรอ
จะไปไหนกันหัวน้ำ
อันนี้ก็ตกขึ้นมาเมื่อแลงนี่แล้ว อันนี้ก็มาเบิ่งนี่นะ ท่วมหญ้าขึ้น
ป่านี่โห หูทาง
หูทางกินหญ้าบ่
ทางกินหญ้า
โอ้ย
หาไว้ก่อน
ก็พอ
คันบ่หาไว้บ่ได้
มา
หญ้าก็ตัวน้อยที่ให้แล้วเราก็หาเอา
ยังบ่ฮอดยามมันเด้
ปีใดเดือนใดเอา
กุดแค่กุดใดเพิ่นก็ขึ้นเบิดแล้วดิ กุดแค่กุดใดเพิ่นก็นอกเบิดแล้วดิ
เนาะ หากินเอาเปรียบหมู่เปรียบพวก
ใหญ่ที่สุดละ โอ้ ใหญ่ที่สุดละพู้นแล้ว
นี่เด้ บ่ไล่ทีเนี่ย
ฮะ
หมูเนี่ยบ่ไล่เลยพวก ไปหาเองดิเนี่ย
ไปหาได้นะ
มาหาเล่น
บัดนี้น่ะบ่
เออ มาหาเล่น
โอ้ มันปูบ่ใครตัวใหญ่แท้นะ บ่ใครตัวใหญ่แท้บ่
แต่หนักจังได๋เนี่ย มันแล้วดิ มันแล้ว มันหุ้ยจังบ่ มันแล้วดิ อันแม่ใหญ่หุ่นจะไปเปิดอันนี้ลูกมันดอก
บ่
อันแม่ใหญ่เปิดละ กำโค้งกำเข่งเก็บเรียบเปิดก่อนเลยดิ นี่น้องมันดอกนี่
อันนี้มาหาที่นี่มันก็บ่มีแล้วเนี่ย
บ่มีแล้ว เสียจนทางนี้ไปแล้วดิ จับขายอย่างเดียว
จับเรียบร้อยบ่
จำแล้ว หมด ฮะ จำแล้วสิพ่อน่ะ
เอาได้ 10 กว่าหน่วยแล้วล่ะ ตรงนั้นเอาไว้ เอาลงไปบ้านก็ได้
เห็นไหม
10 กว่าหน่วยแล้ว
เอาไปขายดิ
10 กว่าหน่วยแล้วนี่
หน่วยเท่าไหร่เนี่ย เอาไปแล้วเนี่ย
คันห้าหน่วยรุ่นนี้ 20 รุ่นนี้ 15 เนี่ย คันหน่วยใหญ่สี่หน่วยได้ 20
อ๋อ
ที่เราเล่นขนมหวานๆ นะ ขนมหม้อแกง ขนมอะไรอย่างนั้นนะ เมี่ยงสาคูก็ใส่นี่นะ
ขึ้นสวนเจ้าของ เอาเชิญ
ยาน้ำได้พอดี
โอ้ อ๋อ
กะทิที่ว่าบ่มีน้ำ
ขายผมดิ
แม่ หน่วยนี้บ่มีน้ำ บ่มี
เอ๊ะ
เอ้า เนี่ย บ่มีน้ำวะ บ่มีน้ำไหม บ่ต้องมีกันเลย
เออ บ่มีแท้
อันกับบ่มี บ่มีน้ำนะ บ่หน่วยนี้บ่มีน้ำเนี่ย
เอาขาลงดิ ขาลงดิ
เนี่ย เอาลงงั้น เอาคนละตัวเอา กูจะบ่ได้บ่เป็นอย่างนี้นะ บ่มีน้ำ เอาไปดิ เจ้าเนาะ เจ้าวะ
อ๋อ เจ้าจังซี่นี่